สวัสดีครับ คลิปนี้มาส่งมอบงานนะสำหรับตัวรถถังของเฮงหลงนะฮะรุ่น LEOPARD สอง เอ หก นะครับ จะเป็นตัว MS นะครับ ตัวนี้หนึ่งต่อสิบหก นะครับ ส่งให้กับน้องตี๋นะฮะที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องนะครับ แล้วก็ test ก่อนการจัดส่งกันนะครับ อุปกรณ์นะที่แถมมาให้นะฮะก็จะมี สายชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มีแบตเตอรี่มาให้หนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็มี เรดาร์ แล้วก็อุปกรณ์การตกแต่งนะครับ จะอยู่ในนี้ ทั้งหมดเลยนี่นะครับ แล้วก็ฝั่งโน้น โดยให้ตกแต่งนะฮะตามคู่มือนะ เราประกอบตามคู่มือได้เลยนะครับ จะมีคู่มือแบบนี้อยู่รีโมทคอนโทรลของเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ ส่วนการเล่นน่ะนะครับ การเล่นของตัวเนี้ย นะครับ มันจะมีคู่มือบอกอยู่นะครับ ได้แผ่นหลังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา test กันนะครับ อ่ามาดูวิธีการเล่นนะครับ เราก็เปิดสวิตช์รีโมทก่อนนะครับ ตรงนี้ เปิดรีโมทเสร็จนะครับ ที่ตัวรถอ่ะ ฝั่งตรงนี้นะครับ มันจะมีสวิตช์อยู่ นะให้ตัวเรา on สวิตช์ตรงนี้ นะฮะเมื่อ on สวิตช์เสร็จนะครับ ก็มากดที่สตาร์ท ตรงนี้นะครับ LEOPARD สอง เอ หก สเกลหนึ่งต่อสิบหก นี่ฮะการยิงป้อมปืนนะครับ นี่ก็จะเล่นคนเดียวเนาะ จะเล่นยากนิดนึง อ่าโอเคนะฮะ จะ test ให้นะครับนี่เดินหน้า ถอยหลัง ช้าเร็วตามมือเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ ตัว LEOPARD ตัวนี้นะครับ ตัว MS น่ะ มันจะเป็นล้อ <coughs> โทษนะครับ track จะเป็นเหล็กนะ track จะเป็นเหล็กแล้วก็ล้อนำนะครับ หน้าแล้วก็หลังนะฮะจะเป็นเหล็กแต่ว่าล้อตัวล้อตรงนี้นะยังเป็นพลาสติกอยู่นะ ต้องเป็นตัวโปรนะถึงจะเป็นอ่าตัวล้อเหล็กนะครับ นี่ลักษณะอย่างนี้นี่คือช่วงล่าง นะครับ แล้วก็ใส่แบตเตอรี่อยู่ในตรงนี้นะครับ เป็นบอร์ดรุ่น เจ็ดจุดศูนย์ แล้วนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ อุปกรณ์นะเดี๋ยวต้องตกแต่งเพิ่มเติมนะครับสำหรับตัว LEOPARD สอง เอ หก ตัวนี้นะฮะ วิธีการเล่นก็จะมีคู่มืออยู่ในแผ่นหลังของ อ่าฝาแบตนะครับ นี่ก็ test ให้นะฮะก่อนการจะส่งครับ ให้กับน้องตี๋นะฮะที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ